สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการถ่ายภาพนะครับ เอ้ท้ายตลาด วันนี้มาคุยสั้นๆเนาะกับเรื่อง ง่ายๆที่มือใหม่บางท่านอาจจะไม่ทราบเนาะ คือเรื่องของอักษรย่อที่อยู่บนกล้อง อันนี้เราใช้นิคอนเนาะ นิคอนนะครับเป็นนิคอนรุ่นนี้นะครับ DF ครับอักษรย่อที่อยู่บนแป้น ตัวนี้ตัวชัตเตอร์เนาะ นี่ครับตัวปรับตัวนี้นะครับ ที่มี M A S แล้วก็ P เนี่ย วันนี้เราจะคุยกับเพื่อนๆเรื่องนี้ก่อน ตัว A หลายท่านสงสัยว่า A นะอะไรนะ auto หรือเปล่าปรับมาที่ A แล้วกัน เนาะภาพจะได้สวย ความเป็นจริงแล้ว auto ของ Nikon เนี่ย ตัว A เนี่ยนะครับ มันคือ auto speed เนาะ แต่ตัว A เนี่ย คือย่อมาจากคำว่า aperture ก็คือรูรับแสงนั่นเอง นี่นะให้โฟกัสก่อน ครับ ถ้าเพื่อนๆปรับมาที่ตัว A มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ auto ทั้งหมดเนาะ แต่มันจะหมายความว่า ระบบ ที่ auto อ่ะ คือ speed ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถ่ายตัว A ตั้งที่ตัว A ตามขีดนี้นะครับปึ้ง จะเกิดอะไรขึ้น กล้องมันจะทำการ สร้างสมดุลแสงให้ภาพสวยงามเลยครับ โดยการ auto ก็คืออัตโนมัติที่ speed ตัวนี้มันจะไหลไปเองเลย ขึ้นอยู่กับสภาพของแสงด้วย นี่นะครับขีดนี้นะครับ ฉะนั้นตอบคำถามที่ว่า A คืออะไร A คือการ auto speed มันจะไม่ได้ auto รูรับแสงเนาะ วันนี้จะคุยสั้นๆนะให้เพื่อนๆทราบว่าเอ้ยตัว A เนี่ยคืออะไร ก็คือว่า สมมุติว่าเราตั้งที่ 11 นะตั้ง 11 ปุ๊บ กล้องมันจะถ่าย auto แสงสมดุลแสงที่แบบสวยงามเลยอัตโนมัติเลย speed มันจะไหลไปเรื่อยๆเลย นะครับ นี่ทีนี้เพื่อนๆทราบการทำงานของตัว A แล้วใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่ auto ทั้งหมดเนาะ ใน EP หน้า เราจะพูดถึง S กัน ว่ามันต่างกับ A ตรงยังไง S กับ A เนี่ยเนาะ วันนี้คุยสั้นๆกันก่อนนะครับกับตัว A ซึ่ง aperture นะครับ และมันจะ auto ที่ speed นะครับ สวัสดีครับ